ทสถิตในดวงใจตราบนิรันดร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอน้อมถวายความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานสถาบันไทยพัฒน์ และในช่วงนี้ครับผมขอกราบเรียนเชิญ ผู้บริหารแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมกันยืนถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นเวลาหนึ่งนาที เรียนเชิญครับ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้บริหารแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่พิธีมอบรางวัล การเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดโดยสถาบันไทยพัฒน์ และงานในวันนี้มีผมโมไนยเย็นบุตร รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับ แล้วก็หลายท่านได้ส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังประสบปัญหาอุทกภัยในภาคใต้ครับ เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนกับเรานะครับ ว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงในสภาพภูมิอากาศมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แล้วขณะเดียวกันก็เชื่อได้ว่าจะทำให้ทุกองค์กร ทุกหน่วยงานทุกบริษัท ยิ่งต้องให้ความสำคัญเลยครับ กับเรื่องของความยั่งยืน รวมถึงการดูแลโลกใบนี้และสิ่งแวดล้อมให้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาครับ หลายท่านคงคุ้นเคยกันดีกับคำที่เราได้ยินมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส เอส บี หรือว่า ไอ เอฟ อาร์ เอส สิ่งเหล่านี้ครับ เป็นมาตรฐานที่บางคนไม่แน่ใจว่าตกลงต้องมีการจัดทำขึ้นมาใหม่หรือไม่ หรือข้อมูลที่มีอยู่แล้วนั้นจะสามารถนำมาย่อยแล้วใช้เป็นมาตรฐานที่สามารถผนวกเข้าไปในรายงานประจำปี หรือแม้กระทั่งรายงานด้านความยั่งยืนได้หรือเปล่า วันนี้ครับ ทางด้านของสถาบันไทยพัฒน์จะมีทั้งคำอธิบายตลอดจนเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยทุกท่านอย่างแน่นอน ลำดับแรกนี้ครับ ผมขอกราบเรียนเชิญ ดอกเตอร์พิพัฒน์ยอดพฤติการ ประธานสถาบันไทยพัฒน์ได้ขึ้นกล่าวต้อนรับ และกล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดงานในวันนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์พิพัฒน์ด้วยครับ
กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ผมในนามของสถาบันไทยพัฒน์ถือโอกาสในการกล่าวต้อนรับงาน พิธีมอบรางวัลการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืน พร้อมด้วยการรายงานผลสำรวจ ข้อมูลความยั่งยืนของบริษัทไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็ช่วงต่อไปก็จะมีเรื่องของการเสวนาด้วยนะครับ ผมอาจจะขอใช้เวลาสั้นๆในช่วงแรกนี้นะครับ เกริ่นถึงที่มาที่ไปของงานในวันนี้สักเล็กน้อยนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าใน รอบทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยกระแสเรื่องของความยั่งยืนในประเทศไทยก็ได้ตื่นตัวขึ้นมาเป็นลำดับนะครับ เรามีการจัดทำประชาคมการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืนหรือ เอส ดี ซี เนี่ยในตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็ล่วงเวลามาครบ หกหรือเจ็ด ปีที่ที่ผ่านมาแล้วนะครับ <coughs> เรามีการแจกรางวัล ในส่วนของประชาคมการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืน เพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับ ฝ่ายความยั่งยืนของบริษัทจดทะเบียน แล้วก็บริษัททั่วๆไปในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องของความยั่งยืนผ่านช่องทางในรูปแบบของการเปิดเผยข้อมูลนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยตัวประชาคมการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืนหรือ เอส ดี ซี เนี่ยเรามีสมาชิกที่เป็นองค์กรทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบห้า รายนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในทุกปีนะครับ ส่วนการมอบรางวัลในวันในปีนี้เนี่ยก็จะมีรางวัลทั้งหมดที่เราได้มอบให้กับองค์กรสมาชิกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แห่งนะครับ ซึ่ง รายละเอียดของการมอบรางวัลเดี๋ยวจะมีในช่วงบ่ายนะครับ สำหรับ การสำรวจข้อมูลความยั่งยืน ของบริษัทไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เราก็ดำเนินการมาในในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่เจ็ดแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รายงานข้อมูลความน่าสนใจในหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่งปีปัจจุบันนี้เนี่ย ข้อมูลทั้งหมดที่ได้รับการสำรวจเนี่ยมีอยู่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบสาม องค์กรนะครับ ก็อาจจะแบ่งเป็นองค์กรที่เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบสี่ แห่งนะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆ แล้วก็กองทุนต่างๆ รวมกันอีกประมาณ เก้าสิบเก้า รายนะครับ มีความน่าสนใจในข้อมูลไม่น้อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทางผู้อำนวยการประชาคมการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืนก็จะเอามารายงานให้ท่านทราบในช่วงถัดไปนะครับ สำหรับในช่วงเสวนาวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า สืบเนื่องจาก ในรอบปีหน้านะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ประเทศไทยเราก็อาจจะมีการปรับรูปแบบของการเปิดเผยข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ความยั่งยืนนะครับ โดยทาง หน่วยงานที่กำกับดูแลก็คือสำนักงานกลตเนี่ยก็มีแนวคิดในการที่จะนำเอามาตรฐานที่เป็นสากลก็คือตัว ไอ เอส เอส บี นะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้ ไอ เอฟ อาร์ เอส Foundation เพื่อที่จะส่งเสริมให้องค์กรในประเทศไทยเนี่ย มีการเปิดเผยข้อมูลทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับด้านความยั่งยืนเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ซึ่งใน ภาษาของแบบรายงานข้อมูลของกลตเรียกว่าแบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ซึ่งล่าสุดที่จะกำลังใช้ในปีถัดไปเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นสร้อยเติมนะครับก็คือ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง วันขีด one report ขีด S นะครับ ถามว่าตัวนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูตัว financial statement หรือข้อมูลที่เป็นงบการเงินของกิจการ อันนี้ไม่ใช่จำกัดเฉพาะในประเทศไทยนะครับ แต่เป็นกิจการทั่วโลกเนี่ยเราก็จะพบว่า หลาย ๆ ครั้งเราก็จะได้ยินการ พูดถึงข้อจำกัดในเรื่องของงบการเงินว่ามันเป็น snapshot ความเป็นไปของกิจการ ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นข้อมูลที่ถูก บันทึก ในระยะเวลาหนึ่งนะครับในอดีตนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย ผู้ลงทุน ต้องการจะเห็นความเป็นไปของกิจการที่สามารถที่จะคาดการณ์หรือมีการลงทุนโดยใช้ปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบเพิ่มเติมนอกเหนือจากข้อมูลในอดีตนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทำไม ไอ เอฟ อาร์ เอส โดย หน่วยงานที่เป็นผู้กำหนดมาตรฐานคือ ไอ เอส บี เนี่ยมีการประกาศมาตรฐาน สอง ฉบับขึ้นมาก็คือตัว ไอ เอฟ อาร์ เอส เอส หนึ่ง นะครับ อันนี้ย่อมาจากตัว Sustainability Related Financial Information นะครับ ก็เป็นการเปิดเผยข้อมูลทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับด้านความยั่งยืนทั่วไปนะครับ กับอีกฉบับหนึ่งก็คือ ไอ เอฟ ไอ เอส เอส สอง นะครับ ก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Climate Related Disclosure หรือการเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสภาพภูมิอากาศนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า หน่วยงานผู้จัดทำมาตรฐานต้องการจะ ปรับปรุง Insight ของข้อมูล จากที่เรามีการใช้ข้อมูลในอดีตนะครับที่เป็น snapshot มาสู่ข้อมูลที่กว้างขึ้นนะครับ ในที่นี้ผมอาจจะขอใช้คำว่าเป็น space time ความเป็นไปของกิจการ ก็คือว่า เรารู้ว่าข้อมูลในอดีตมีข้อจำกัด ทำยังไงเราถึงจะสามารถ รวบรวมข้อมูลที่ อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้น แต่คาดว่าหรือมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่เป็น time หรือ กาลเวลานะครับ กับอีกอันนี้ก็คือในเชิงของพื้นที่หรือ space นะครับ ที่ผ่านมาเราจะพบว่า ในส่วนของข้อมูลที่เป็นงบการเงินเนี่ย ถ้า กิจกรรมที่เกิดขึ้นอยู่นอกกิจการนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องรายงานอยู่ในงบการเงิน เพราะถือว่าเป็นข้อมูลที่ไม่เกี่ยวกับกิจการนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าการขับเคลื่อน เรื่องของความยั่งยืนก็ดี หรือเรื่องของธุรกิจก็ดีเนี่ย ปัจจัยภายนอกโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นห่วงโซ่ธุรกิจมีผลนะตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของ การปล่อยมลอากาศหรือ emission นะครับที่วันนี้เราบอกว่า ถ้าเราดูเฉพาะกิจการนะใน scope หนึ่งหรือ scope สองเนี่ย account ของมันเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองนะครับที่เหลือเนี่ยอยู่ใน value chain ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้คือตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมที่ว่า ทำไมผู้ลงทุนที่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลทางการเงิน ตัดสินใจลงทุนในกิจการเนี่ยต้องดูข้อมูลที่กว้างไปกว่าตัวกรอบของกิจการ ก็คือเรื่องของ ห่วงโซ่ธุรกิจหรือ value chain อันนี้ผมก็เลยมองว่าเป็นการทลายข้อจำกัดบางอย่างในเรื่องของ space ที่ว่าต่อจากนี้ไปข้อมูลทางการเงินอาจจะต้องไม่มองเฉพาะกรอบของกิจการอีกต่อไป นั่นก็คือที่มาของเรื่องของ value chain นะครับ ส่วนในเรื่องของเวลาเนี่ยอันนี้ชัดเจนว่าทำอย่างไรเราถึงจะ ระบุให้เห็นถึงความเสี่ยงและโอกาสของปัจจัยความยั่งยืนที่มากระทบกับตัว bottom line ของกิจการ ที่อาจจะไม่ใช่เป็นข้อมูลในอดีตอย่างอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาว่าใน ตัว เอส หนึ่ง จำเป็นจะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลที่เรียกว่าความเสี่ยงและโอกาส ที่อาจจะมีผลกระทบต่อ เรื่องของ financial ของกิจการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเคลื่อน จาก snapshot ความเป็นไปของกิจการ มาสู่เรื่องของ space time ความเป็นไปของกิจการแทนนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดอยู่นี้ก็คือเป็นโดเมนที่เรากำลังพูดถึงเรื่องของ financial materiality หรือความมีสาระสำคัญทางการเงิน ซึ่งมองในเชิงขาเข้านะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยตามที่สถาบันไทยพัฒน์เรามีการโปรโมทในเรื่องของความยั่งยืนอย่างต่อเนื่องเนี่ย เราก็ละทิ้งไม่ได้ว่าจริง ๆ แล้วการขับเคลื่อนเรื่องความยั่งยืนมีอีกโดเมนหนึ่งก็คือเรื่องของ impact materiality นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นการมองในฝั่งขาออก อะไรที่เกิดจากกิจการแล้วกระทบสู่ภายนอกนะครับ ซึ่งมาตรฐานตัวนี้ที่เราคุ้นเคยกันก็จะเป็นเรื่องของตัว จี อาร์ ไอ ที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเสวนาวันนี้เนี่ยเราก็จะพยายามแกะรอยว่าตัวมาตรฐาน ไอ เอฟ อาร์ เอส ฉบับ เอส หนึ่ง และ เอส สอง เนี่ย มันจะมีส่วนในการทำให้องค์กรต้องมีการปรับปรุง หรือปรับเปลี่ยนวิธีการในการเปิดเผยข้อมูลอย่างไรนะครับ แล้วก็ในอีกอันหนึ่งที่เราขอภูมิใจนำเสนอก็คือเครื่องมือที่เราเรียกว่า ReportLM นะครับ เป็น เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ที่จะนำมาช่วยในการให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยสามารถที่จะร่างตัวรายงานที่สอดคล้องกับ ไอ เอฟ อาร์ เอส เอส หนึ่ง และ เอส สอง ได้ โดยที่ตัวสถาบันไทยพัฒน์เนี่ยจะเป็นผู้ประมวลในเรื่องของข้อมูลสาธารณะที่บริษัทเปิดเผย แล้วก็นำไปสู่การจัดทำตัวร่างรายงานนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ติดตามในช่วงเสวนานะครับ ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตนะครับเปิด งานอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้มีโอกาสติดตาม เวทีของเราในช่วงต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ